อ่านัดเทียงแต่ว่าอดบอ่ไหวพี่น้งองอดบ่ไหวเต้าตะเสาได้มื่อนี่เออเต้าปล่อยให้เอฟซีตัวไป่เต้าปล่อยเอาปล่อยเต้าซื้อไวฟ้ฟันดีป่อฟันดีป่อฟพี่ว่าไปหาหวดรถตีมาแล้วฟันดีอยู่ฟันดีโอ้ฟันฟันกินลาบก,กินเน,น,นื้อแม็กซ่นั่นโอ้โอู กินลาบตีโอ้โต๊ะโต๊ะโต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 เอาอันนี้เป็นแนวทางจากพี่ไก่พี่น้องเล่จากข้างในเด้อพี่น้องเด้อเนาะเล่มาจากข้างในเป็นว่าแลราคาข้าเจ้าหายมาแล้วเนาะพี่เนาะอ๋อหนึันสมเดี๋ยวนี้บอกครับครับผมหนึ่งพันแปดพูดนะผอมหยาดงัน้อมพี่น้อง เป็นป็นงานไปงานดๆเลยเลยอ่าลืจากข้างในแมนบอครับผมครับผมแมนครับโอ้เพิ่นเพิ่นมาให้นพี่น้องเพิ่นตีเพิ่นโทรมาบอกพี่น้องเพิ่นตีแมนครับโอ้อาพี่น้องเพิ่นว่าขอแก้มือด้พี่น้องเด้อทุนนี้สำหรับเด็กบุดองสลัดอ๋ขอแก้มือเพราะว่าอ่า งวดที่ผ่านมาก่ะร่างเขาเ่าจะเจียด,ด้ลยพี่น้องเด้อเขาเ่าจะเจีดเนาะแต่ว่าส่วนตัวของพี่ไก่เพิ่นก็นได้หลายใบอยู่เพิ่งมาฟกไปได้ฟกโซ่ฟกเอ่ออะฟกเกาซูลเนาะเพิ่นกลับไปหาลูดเอาเคื่องนี่แหละพี่น้อง <c oughs> แต่ว่างวดน,นี้อ่าชุดนี้วันนี้ปล่อยล่างไปก่อนเพิ่นว่าอ่า <c oughs> ล่าง ไปหาซื้อไว้แล้วแม่นบอลอตเตอรีรร่ครับครับแล้วก็บอกไปประมาณสามสิบนี่แหละเฮ้ยประมาณสามสิบใบนี่นะสามสิบก็ใบเลยครับป้บาทุกแล้วกับมือขึ้นนี่มาฝันด้วยน้อบอลมือขึอน้นนี่มาฝันแล้วมือขึ้นฝันแค่ได้กินเนื้อโอ้ทุ้ได้เนื้อได้เนื้อเลยอ่นนาตัวนี้อางหกสิบบาทแม่แรงสองเ ครับพี่น้องเนาะอตติดามครับผมนเนาะครับผอ๋อาพี่ไก่ครับผมเอาตัว,วมันเลยอืมอืออ้าพี่ไก่กองสลากพี่น้องรุสิกรุสิกมากยู่งเพิ่มมากเพิ่นว่าเพิ่นไปได้มากยี่สิบสามสิบแปดย่างบ่ได้พี่น้องเนาะเพิ่น เพิ่นจะมาให้เงอนอก,ก็นคือลางยางเดียวครับลางยางเดียวครับลางยางเดียวแล้วก็อ่าเพิ่นไปจองแล้วเพิ่นว่ายันดังขั้นปล่อยคลิปมาดังแท้ๆทเพิ่นว่าหาอะไรแท้แท้เเอาตัวมันเลยเนาะอ่ะสอาเดืองเลยเ้าเรื่องเลยพี่น้องเลยอลยับผมเอาเพิ่นมามาแต่เลยนะครับเพิ่นให้มาศูนย์หกกับแปดสามศูนย์หกกับแปดสามแปดสาม 06แล้วก็83ครับผมสองคู่สองคู่เลขมาจากข้างในโดยตรงเลยไหนบ่ครับแมนครับแมนแมนโอ้อา้าว0คพี่น้องมีสองชุดด้วยครับผม06 83ครับผมส่วนส่วนเลขฝันเสียวนั้นบอเลขฝันของของพี่บอกหรือว่าของไผข,ของไอ้ของแม่เพื่นเพื่อนนั่นแหละ วันแม่วคนแม่เพิ่นแม่เพิ่นเป็นให้มากอ่ะโอเคง่ายก็คือลูกเพิ่นโทรมาหาแม่แมนบอลหนึ่งแม่ครับทรวมาบอกแม่เขามาบอกแม่อ่าแม่จะได้มาแบ่งปันแม่มาแม่มาบอกเขาโอ้โหแต่ว่าคุณแม่เพิ่นกับฝันดีอยู่ครับอ่ะแต่ว่าบรูวาเจไปบนไปล่างเนาะเลขกฝันของคุณแม่เนาะแม่ครับอ้าวเลขกฝันไปหาได้พีหลองด้วยเอาเลขกฝันลงจากน่อยอ่า เอาเลขฝันของอเพื่อนครับผมมีตัวไหนครับหกสามอหกสี่หกสามหกสี่ครับเป็นว่าเสด็จตอนเช้าไหมเพิ่นฝันดียืนมาครับครับเพิ่นฝันมาคนมาบอกเู้เฒ่าม,มาบอกเพิ่นโอ้ม่นีเสียงหี่เสียง,ยงกะปประสซิบวะเถาะเออเสียงกะปประซิบเพิ่นเปล่าผมมาบอกมา,าเสียวได้ละได้เพิ่นว่เสียว<ช>สามหกสิ <36 4. S 1> หกสามหกสี่คนนะโอ้นี่เสียงหูเขามากกว่าสใส่หูแมนครับอ่าเรียกฟันเพิ่นได้เพื่อนเพิ่นว่าซื้อเอาเด้อลาหกสามหกสี่ครับอ่าแต่บ่รูว้ว่าจะเป็นบนเป็นล่างเนาะพี่เนาะแมนแมนครับแมนอ่เรขฝกฟันอัมโบูอัมบลูว่าสิบนสีนล่างแต่ว่าไอศู์หกกับแปดสามเพิ่นบอกให้ล่างอย่างเดียวป้าดู เลขตัวนี้จับๆเลยว่าต้องล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียวเพราะว่าเป็นบอกเป็นบอกมาว่าไอ้ส่วนส่วนเลขมันกะเป็นความเสือส่วนบุคคลแต่ว่าเป็นกับแบ่งมาเนาะเขากแบ่งต่อไปอีกครับผมก็ไม่แน่เผื่อจะมาตรงชุดบนก็ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ไม่นอนไม่แน่ครับผมเนออ ต่ว่าเลขที่จากอ่า,างวงในเพิ่นให้มากก็คือศูนย์หกกับแปดสามพี่ซื้อชุดนี้บอกที่ว่าฟัน<ร>ดีแน่นครับลอตเตอรี่นี่ตีสี่เหลือไม่ยักสี่เตยหมอนแล้วกนอนโอ้เสียงหนุ่มตัวนี้นเสียงเออเสียงเล็กตัวนี้ <laughs> มนไมไ่คืนมาให้ฟันเดฟฟันเดฟกินลาบเนื้อโอ้ปาดแหง่ง แห้งสิบวนนำตออ่อยู่บ่อยแห้งสิบวหาตออ่อยูอ่เสมอหาเดี๋ยวฝันตั้งสี่ไหมันหาหาเพิ่มต้องเอาเพิ่มดีเนาะแบบแบบนี้เนาะเอาเพิ่มเอาเพิ่มนะครับอยู่อะไรนะปั๊ดโตปั๊ดโตเอาพี่รองชุดล่างนี้ให้มาแล้วด้วยพี่รองเด้อแต่ว่าอ่าติดตั้งใจจังหวะที่ตามชุดบุญน้ำกันเนาะพี่เนาะแมนครับแมเล้ว ยี่สิกุลละไกลไกลกุนที่สิบสิเ็ดคนน่ะอ่าอ่ามอมอก่อนมอมอแต่ว่าตอนนี้คือชุดล่างนี้ให้มาแล้วรีบไปหาลอตเตอรี่ด่วนครับผมผู้เพิ่นหูจักกวนมูผู้เพิ่นแปะมาใ้เสียงว้เพิ่นฝันว่าได้กินลาบกินก้อย้อมนย์หกกับแปดสามหนึ่งเป็นบ่แม่ครับบ่ได้กลับเป็นบ่ครับบ่อกลับอ่าพี่ซื้อมาบอกนนบ่ได้กลับเป็นบ่บ่อกลับเลยอ้าวตรงๆงเลยพี่น้องตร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 งเลยเด้อพี่นอ้องเด้ออ่า อ้าวอ้าวเป็นตั้งได้ก่ารอสามตัวนะพี่เนาะรอสามตัวครับประมาณประมาณวันที่สิบหรือสิบเอ็ดอ่าอ่าตั้งนั่นตั้งจั้งเอาจเอาชุดสามตัวบนอ่าครับผมสามตัวบนสองตัวบนแกมือกันบอพี่ชุดนี้แกมือครับเป็นคอแกมือเออเป็นว่ามันชูเราหกอย่างมากไม่หลายอย่างหมักไม่ตั้งเงินตั้งอย่างเนี่ยในงานออีที่หลายหลายอย่าง เขาเจ้าเขามาสามวันสี่วันมัสามตัวโตมัดแนนเนาะจะไปได้ให้เป็นไงเป็นว่าพลาดบอกอยู่พลาด่าอาอ่าผ่าแเอาเป็นว่าเป็นคนวันนี้เป็นเจบาปขอปล่อยไว้ผมจีเป็นจให้มันชัวชัวอะไรต่างเสียเอาออกมาอ่าครับผมโอ้เป็นเป็นกระถาเป็นถาทาน้ำสายปอออก่อนอ่าแม่นครับเพราะว่าหวดหวดวังหัน ว่าวท่านได้ประชุมกันพอบว่าท่านใดว่าท่านได้ว่าท่านได้เอกสารว่าท่านแน่นอนอ่า,<ม>าเอกสา,านนรว่าท่านแน่นอนจีบ่อบ่อแล้ววันนี้ภาพวาปล่อยปล่อยแล้วก็แล้วเลยแหละท<ถ>าต้นว่าทาพาออติงเมนครับทาพออทา,ข,าอข้างในครับโอ้กรรมการข้างในเพิ่มต๊ะลงอปิดเอกสารก่อนทั้งคู่จีแมนครับโอ้เพิ่นว่าเพิ่นว่ามาั่งสันดิอ่าครับผมผมก็บโปรงลุกน้ำเปิ้ลเปิ้ลบอกมาแนี่ยไงอกระโปรง จัางสิเขาบอกต่อนะพี่เนาะแหม่แต่ว่าขอให้เขาวันนี้จ้างได้เพื่อนบอกว่าจังได้วันวันนี้จิตชั่วและจังเสียเอาออกมาอ่าเอามันแต่จังจังเกียหายมากเพราะว่าคนก็ลงทุนคือกันเป็นกันลงทุนคือกันอืมสองหางเหมือนเดิมครับผมครับผมครับขอบคุณหลายครับสุขดีครับสุขดีอ้าวมันหมานแห้งๆ่น้องมาครับน้าจอครับผม สำหรับเลขหลุดพี่ไก่พี่น้องให้มาแล้วให้มาแล้วกดลอกกดติดตามครับผมสำหรับทุกาตัวด้วยพี่น้องด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ